ใครไม่ทันบ้างครับผมมาแล้วนะครับ ตอนนี้ประจำการส่งเครื่องสภาพสวยๆเลยครับ ไฟเขียวพัดลมเบา สภาพก็ไม่หนีกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็สวยมาก ตัวนี้ก็ ถลอกตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ รุ่นนี้ดีมาก น้ำหนักเบา ยอดฮิต มือหนึ่ง 13,500นะ เห็นเขาลงราคากันนะครับ สภาพโดยรวมสมบูรณ์แจ๋วเลย ตัวบน 6,000 ตัวล่าง 5,800 เลือกเอาพี่น้องสภาพน้องๆเลย 18 ข้างละ2 1,200วอย4อย่างเงี้ยจัดๆเลยครับผมแม่เหล็ก2ก้อนเนี่ย4ดอกตุ๊บๆเลยนะครับ บางคนก็เอาไปขับ4นะ ผมไม่แน่ใจนะ ผมไม่เคยขับนะ แต่2นี่แบบอิ่มๆแน่นอนนะครับ ใครที่อยากเปลี่ยน power ที่น้ำหนักแบบไม่อยากจะพูดถึงอันนี้นี่นะครับพี่น้องเบามาก นี่ครับผม4x4 นี่จบเลยนะ2แท่น นะครับ ด้านบน 6,000 ด้านล่าง 5,800 เลือกเอาครับพี่น้อง สภาพสวยทั้งคู่นี่ เจ่มๆเลยครับผม ซื้อมือหนึ่ง 13,500 นะครับ เหมาะมากสำหรับคนที่กำลังหา power ที่น้ำหนักเบาๆ N-Tech มาเลยเด้อใครหาอยู่ ไฟเขียวพัดลมเบาทั้งคู่ สภาพ ตามนี้แหละ อันนี้ถลอกนิดหนึ่งลดให้ 200 ค่าจัดส่งทั่วประเทศพร้อมประกัน 200 บาทนะครับ โทรมาเด้อเบอร์โทรศัพท์ 0950268767 ตัวบน 6,000 ขับ 18 พี่น้อง 23 แน่น ๆ เลยนะครับตัวล่าง 5,800 มาแล้ว switching 1U น้ำหนักเบา